เฮ้ย สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมเดี๋ยวบอกกันได้เองนะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Escape School หรือโรงเรียนกันนะ เออวันนี้โรงเรียนกันนี่อะไรเนี่ยถุงขี้มันไม่ใช่ถุงขี้มันคือถุงรถ เสียงภาษาใจดี สวัสดีไอ้โง่ไอ้คนนี้มันโง่ฮะ มันถูกมาก ไม่ผมตกลงไปทำไมโรงเรียนมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันไม่มีทางออกดีๆให้ผมออกเลยถ้ามันมีมันควรจะล็อก อันนี้มันไม่ได้หนีเลยแหละนะมันไม่ใช่หนีออกจากโรงเรียนละ สวัสดี มันไม่ได้หนีออกจากโรงเรียนแล้วเนี่ย คือเวลาจะกลับก็ต้องมากลับทางนี้ คือแบบ เวลาเข้ามาแบบก็จะเข้ามายาก เอ้ย เกมนี้การเข้ามาโรงเรียนแบบเข้ามาหน้าประตูการกลับต้องกระโดด กลับ และเดินกลับบ้านด้วยประเด็น โอ้ยมาฉันมา โหมาถึงหมดแล้ว yes เล่นมาตั้งนาน30 ปีก็จะผ่านโอ้ยคุณผู้หญิงกาก เขากากครับผมเทพมากเขาแบบว้า โอ้ย ผมไม่ได้กากนะเพราะว่าผมนั้นเทพ ผ่านเมื่อกี้มาได้ผมต้องผ่านตรงนี้ได้ เอาเกมมันโกงอ่ะ ผู้หญิงลองเตะดูดิสบายนะอุ่นๆสำหรับผมมันอุ่นๆนะ สำหรับผมอ่ะคือมันอุ่นมากเลยอ่ะ โคตรอุ่นเลยอ่ะ ทางนี้เลยได้ไหมเนี่ยไม่ได้ ทาง เอ้ย เอ้ยเกมมันโกง คุณผู้หญิงมันไม่รอผมอ่ะมันเป็นเพื่อนผมเองฮะ เพื่อนผมเป็นนายกผู้หญิง ถึงนายกในตอนนี้จะดีกว่ามันก็ตาม มันต้อง นั่นไม่ใช่เพื่อนผมนะใครก็ไม่รู้ เอาละ ไม่ตกกับปากผมเลยโอเคมาเนี้ย ประมาณนี้แล้วกันนะ ไปดูดินี่โรงอาหารสวัสดีคนโง่ ฮะ <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้ โอ้โหนึกว่าไปทางนั้น ว้าว ชอบอะ มัน ไปตรงมันไม่ให้ไปตรงนี้ มันบอกว่ามันล็อกฮะ มันล็อกแต่ผมออกไม่ได้ เพราะว่าถ้าผมหาต้องหาไอ้นั่นเขาเรียกว่า ท่อ ระบายน้ำไม่ใช่ระบายน้ำเพื่อระบายอากาศ มันต้องมีไอ้นั่นเขาเรียกว่า สควิดเกม 456ผมมาหาอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมไปอ่านในไอ้ตัวนั่นก่อน อยากเห็นอ่ะ ว่าเขาตกลงไปไหม เขาตกลงไปหรอ
มันไม่ต้องพูดหรอกพูดถึงว่า ยังไงก็รักษามัน
ต้องหาหรือผมจะหาอะไรได้อะ ทีวีเหรอ ไม่ใช่ แล้วผมจะไปที่ไหน มันย้อนอย่าไปลึกมาก มันก็ไม่
กล้องโป๊
เอ้ย ผมต้องไปไหนต่ออ่ะ
ไม่รักนายหรือเปิด
โอ้
ไมค์
ใจ
อะไรเอง
หมดโอ
ทำอะไรเองมาเล่นมินิ
้
ทัวร์กันไหม
โอ้
แล้วทำไมก็
ยังไงมันก็ไม่หยุดพูดเหรอฮะ
ครูออกจากห้อง
ไอ คนที่
542ล่ะ ไม่
ไอคนที่
แล้วผมสีขาวๆนั่นน่ะ
ไอคน นั่นเพื่อนผมเองครับมันแบบ คุยกันตลอดจะเล่นกันตลอด
เองยังเล่นขอบ
โอ้ย
ขาอยู่เลย
ให้มันอยู่พูดอย่างนั้นมันก็ไม่หยุดหรอกฮะ ต้องไปฆ่ามันก็ฆ่ามัน
ไง โลก ไอเนี่ย
ด่าน30นะ เรื่องอะไรถึงด่าน30ใช่ไหม
เราไปเล่นมิ
วิกแวก
เราไปเล่นเกมอื่นมั่ง
มา
อยู่
เออ กันเดียโย โอ้ย มันไม่สมจริงในเกมเนี่ย ทำไมผมหล่นลงมาข้างล่างมาสิก็ นี่ไงผมเทพมาก เป็นไง
เออทำอย่างนี้
ไม่ต้องเดินไป
แต่ว่าหอมไม่เหม็นอ่ะ
เฮ้ยผมแข็งอ่ะ
หอมก็กัดเข้าไปลูก
โอ้ย
ค่ะ แล้วออกมาทุกตัว
ไปได้แล้ว I don't think so. Yes! เก่งกันแปะ เก็บค่ะ
นิวโตทำมาได้หนัน เล่นอ่ะ
โอ้อะไรวะเล่นนึงนะเนี่ยจะมาจะกู
มาเล่นแบบนี้หน่อยเดี๋ยวเอ็นติดใจ
โอ้ยอะไร
แล้วเคยเข้าไปเล่นแรงสนุก
ทุกคนนะถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วเพื่อนผมมันจะเล่นกัน
แต่ map นี้ เราได้ไม่เป็น อยู่เราสอน เล่นง่ายๆ ตอนแรกเราต้องเล่นไม่เป็นเหมือนกันแต่เจนเตอร์สอน ห้องเต็มห้อง
แป๊บนึง อะไรกลับมาแล้วฮะก็ ทำให้ตัวปัญหามันหายไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ เรา พบกับสถานการณ์ไข่เน่าไข่เสีย ในตู้เย็นนี้ คือ ไข่มันเน่าได้ไงนะแล้วมันไข่มันแตกได้ไงผมสงสัยนะจริงๆก็ไม่ได้สงสัยหรอกแค่ถามว่าไข่มันแตกได้ไงเนี่ย เว้ยมันง่ายมาก อ๋อ โอ้ยคัน เอาล่ะ และวันนี้ผมต้องตรวจ ATK ซึ่งผมมีน้ำอยู่สองน้ำใกล้ๆผม แต่ผมไม่สามารถกินอันไหนได้เลยผมต้องตรวจ ATK เรา30 ปีถึงจะได้ตรวจ โอ้ รันทดมาก30 ปีไม่ได้กินนะเฮ้ยมันตายอีกแล้ว มีสัตว์เลี้ยงเป็นตัวผมอยู่หรือเปล่าไม่มีฮะ มีด้วยไหม ผ่าน โอเค มาถึงแล้วมันไม่ตรงอีกแล้ว หวัดดีคนงูคนนี้อีกแล้ว คูณ หาร4เท่ากับ71อะไรฮะไอ้โง่ โอ้ย เฮ้ย ผมไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ยไม่กลัว โอ้ยไม่กลัวเว้ยผมชายชาตรี ไม่กลัวเลยนะ เนี่ยไม่กลัวอะไรเลย น่ากลัว น่ากลัวตรงไหน เนี่ยก็แค่หลบเป็ดหลบแอปเปิ้ล จ้ะ เนี่ยผมเล่นผ่านอยู่แล้ว ผมคาดเดาไม่ได้ว่าไหนยามาก่อน ไอเป็ด อย่าตกใส่หัว มันไม่ตกใส่หัวผมเนี่ยมันเป็นเด็กดี ไอ้หน้าโง่อีกแหละมันตามมาผมมันยิ้ม มันอยากเรียนมากๆ โอ้ยเมื่อไหร่ผมจะถึงเมื่อไหร่ผมจะจบเกมนี้ได้ โอ้ย เกมค้าง ไม่ เกมค้าง แล้วเกมก็ดับไป เพราะว่าผมเล่นแค่นี้ดีกว่านะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะวันนี้ ยังไม่ค้างว่ะ ก็ผมเกมดีกว่าก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไม่ว่าจะไม่ใช่มากสำหรับ